สวัสดีค่ะ แกะกล่องแกะแพ็คแกะห่อวันนี้นะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อันนี้เพิ่งไปเอามาเลยค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่ที่คอนโดบอกว่ามาส่งหลายวันแล้ว แต่ไม่บอกเรา เราก็ไปว้าวอนตามกับ บริษัทนะคะ อันนี้มาจาก ของแบรนด์ a d b a s e นะคะ a d b a s e ถ้าใครเป็นแฟนๆของ a d b a s e เนี่ยก็จะรู้ว่าเขาแบบผลิตเครื่องนอน ผลิตชุดนอนจากผ้าจากอะไรนะ เขาเรียกว่าใยไผ่เหรอคะ ก็คือให้สัมผัสที่นุ่มมากนะคะ เดี๋ยววันนี้มาม่าเพิ่งได้มาเดี๋ยวแกะก่อน แต่ทีเนี้ยพอในช่วงโควิดระบาดเนี่ยเขาก็เอาผ้าเขาอะค่ะ มาทำเป็นหน้ากาก เพราะฉะนั้นคือด้วยความที่เราอะใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาอยู่แล้ว คือลูกๆอะจะชอบเนื้อผ้าหมอนกอดหมอนอะไรก็จะเป็นของแบรนด์นี้เนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็เลย มาดูว่าเป็นยังไง แล้วก็จะมี ผู้ที่มาประเมินให้เราด้วยนะคะ มีแขกรับเชิญมาคนหนึ่งพร้อมกันเลยตึ้ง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 คือ นี่
ว้าว
นี่ อันนี้เป็นลายที่แบบช่วยกันเลือกกับลูกๆนะคะมาม่าสั่งมาทั้งหมด 4 แพ็ค ใน 1 แพ็คเนี่ยก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ แพ็คละ 150 บาทนะคะ ราคาค่อนข้างแรงแต่เรารู้สึกว่าเราต้องหา เขาเรียกว่าหา หน้ากากผ้าที่ค่อนข้างที่จะต้องมี ความนุ่มแล้วก็ไม่เราไม่รู้หรอกว่ามันดีไหมแต่เราแบบเป็นแฟน แบรนด์ของเขาอยู่แล้วอะถ้ามันดีเนี่ยคือลูกก็ได้ใส่ยาวๆไงคะโอ้ยืดดีอะยืดมีความทนทานแต่เราไม่รู้ว่าลูกจะชอบไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ลูกลอง ลูกจ๋าลองให้มาม่าเลย เนื้อผ้านี่คือใช่ใช่ไหม
กลิ่นต้องซักก่อน
ใช่ต้องซักก่อนอันนี้นะคะ ก็คือเนื้อผ้าเนี่ยโอเคเลยให้ผ่าน เดี๋ยวมาลองเลยเนาะ
นี่มันยูนิคอร์นนะ
จริงๆก็ใส่ ใช่อยูนิคอร์นหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ดูข้างหน้าสิ
อ๋อเหรอหนูลองอันนี้ก็ได้
จะใหญ่เกิน
ใหญ่ไปเหรอ โหซื้อมาตั้ง600เลยเนี่ย เสร็จมาม่ากับป๊าป๊าเหรอมันน่าจะใส่ได้อยู่ไหมขยับอันเนี้ย
แม่ใส่
น่าใส่ถูกครั้งอุ้ยก็โอเคนะอันนี้มาม่าใส่ได้ คือด้วยความที่เนื้อผ้าคุณสมบัติมันเป็น ออกก่อนมันเป็นกันไรฝุ่นนะคะเพื่อนๆเราก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะแบบสนใจตรงนี้เพราะลูกสาวว่าคือแพ้ไรฝุ่นแพ้ขนแมวแพ้ พวก เพราะฉะนั้นเราก็เลย เดี๋ยวอันนี้มันเย็บมา2ชั้นใช้ได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะเพื่อนๆก็คือไม่ต้องกังวลสวยดีแล้วก็ใคร ชอบก็ add ไปนะคะของแอดเบสเนาะก็คือถามว่ามาม่าโอเคไหมในเนื้อผ้านะมาม่าโอเคแต่ว่ามันก็คนละ feel นะมันไม่ใช่ผ้ายืดๆนะต้องบอกก่อนมันเป็นผ้าที่แบบผ้าใยไผ่อะค่ะถ้าใครเป็นแบบ เคยคุ้นเคยกันมาก็จะรู้นะถือว่าโอเคไหมคะเดี๋ยวลองไปใส่ดูไซส์แต่ว่าไซส์อาจจะไม่เหมาะกับเด็กเท่าไหร่ที่หน้าเล็กๆนะคะแต่หน้าบานๆอย่างมาม่านี่อาจจะได้อยู่นะคะมีมหัศจรรย์โผล่มาด้วยอันนี้นะคะถ้าใครที่เป็นแบบกลุ่มภูมิแพ้กลุ่มอะไรเนี่ยก็แนะนำ
แต่มันใหญ่เกินไป
มีมากมายเอ้ยอันนี้น่าจะเล็กอะไซส์เล็กหรือเปล่าลองแกะดูอันนี้เป็นลายน่ารักน่ารักอีกอันหนึ่งอ่ะวันนี้ก็จบการรีวิวแล้วนะคะ แต่ผ้านี่คือดี เดี๋ยวมามาคงจะต้องหยิบอันนี้เพราะสีมันเรียบนะคะ ให้ใส่ให้ดู อย่างนี้
หนึ่ง
โอเค คือผ้าดีงามเลยอะผ้า เราจับแล้วเราจะรู้เลย ยิ่งซักอาจจะยิ่งนุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็เนื้อมันละเอียดมากเพื่อนๆบ๊ายบายจบการรีวิวเท่านี้นะคะ เดี๋ยววันหลังมีตัวใหม่ยังมีอีกนะ ที่จะรอส่งมา เดี๋ยวมามาจะมา unpack un แกะให้นะคะ
โอเค
อุ้ยลูกใส่ได้ด้วยอีกลายนึง เดี๋ยวจะถ่ายภาพไว้ให้ดูที่คอมเมนต์นะ แล้วก็เดี๋ยวมา ดูกันคราวหน้านะ บ๊ายบาย